เป็นหนังแอนิเมชันเรื่องแรกที่พี่ไม่กล้าลุกออกไปเข้าห้องน้ำกลัวหลุดซีนบอกได้คำเดียวว่าเป็นหนังแอนิเมชันที่ทำให้เราได้รู้ประวัติศาสตร์บางช่วงเนี่ยลึกมากกว่าเดิม ถ้าเห็นมุมมองที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ทุกคนต้องดูโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่คิดว่าตัวเองตาสว่างแล้ว อยากตาสว่างมากขึ้น ต้องดู
ค่ะก็รู้สึกว่าเห็นถึงแบบความตั้งใจของพี่ๆทีมงานมากเพราะว่าภาพแล้วก็การทำเนื้อหาออกมาเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะมากเพราะว่าอย่างในตัวเนื้อหาบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยรับรู้มาก่อนหนังเรื่องนี้ได้สรุปเนื้อหาออกมาได้ดีแล้วก็ทำให้ คนที่ยังไม่เคยแบบได้เข้าไปอ่านเนื้อหาลึกๆเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นว่าการปฏิวัติมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มี detail รายละเอียดที่ทำให้เราได้แบบเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากขึ้นได้ดีมากเลยค่ะ
ดีมากค่ะ ร้องไห้ตั้งแต่แรกกลางจบค่ะอยากให้ดูเอาเองค่ะ แต่ว่าเหมือนได้ทราบความเป็นมาเป็นไปเนาะ มันเหมือนข้างในมันร้องไห้ แล้วก็รู้สึกประทับใจกับทีมงานมากๆค่ะที่ได้แบบนำสารนี้ออกมา ค่ะ
ก็ชื่นชมคณะที่เขาจัดทำขึ้นมาว่ามีความพยายามทั้งรวบรวมข้อมูลเยอะมาก ถือว่าเป็นแอนิเมชันที่ยาว แล้วก็ทำได้น่าติดตามค่ะ คือว่า 2 ชั่วโมงเราก็อยากฟังไปเรื่อยเหมือนได้กลับไปห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วในแง่ของประวัติศาสตร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันเพราะว่าถ้าใครอยู่มานานพอเนี่ยก็น่าจะได้ฟังกันหลาย ๆ เวอร์ชันแล้วค่ะ อันนี้ก็มาจากอีกมุมมองหนึ่งที่ก็น่าสนใจ แล้วก็ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ก็ควรจะได้ดูค่ะ
ก็ ยังอยากให้ยาวกว่านี้อีก ถ้าใครได้ชมแล้วจะบอกว่าดีที่ ภาพยนตร์เนี้ยเอาสิ่งที่หลายคนไม่เคยอ่านมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวให้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปความขัดแย้ง ก็อยากให้ทำภาพยนตร์ต่อเพราะว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อ2475
ภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่ เสร็จออกมา ตามที่ นึกฝันของ ทีมงาน เพราะว่าพี่ก็ ติดตามมาตั้งแต่ วันที่คิดวันแรกแล้วเหมือนกัน มานั่งดูนี่ก็ มันครบ ได้ทั้ง รายละเอียดได้ทั้งเรื่องราวจริง ได้ทั้ง ความดราม่าที่มันซ่อนอยู่ในนั้น เป็น เรื่องจริงที่สนุกมาก